Try to understand, try to say goodbye a thousand times. You can
เพราะงั้นผลการสัมภาษณ์วันนี้
you can make
หมาป่าอยู่
you know why.
แกะออกไป ฉันกับเธอก็เหมือนมดงานกับล้อรถ เธอปีนป่ายไปช้าๆฉันพุ่งไปข้างหน้า
If it's what you want, what you like.
บางคนมองการตื้นเขินเห็นแค่ผลประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้าเลยหาเงินได้เร็วแต่ตายไว
I can close my
แต่ฉันไม่ใช่ฉันมองการไกลเห็นแก่ประโยชน์ระยะยาว
Walk into your plan.
ฉันเป็นคนโลภรับสินบน ใช้อำนาจหาผลประโยชน์ เราสองคน
You satisfied.
จากกันตรงนี้เถอะ
Wear another mask. You never realize things I do for love. I think.
I'm tired.
คนโกหก
I think I'm blind. Don't know how
หลอกลวง
to feel. Don't know how
ไหนบอกว่าจากนี้
to heal.
ถ้าฉันถูกรังแก
You walk so fast, can't catch your light.
และเสียใจนายจะคอยอยู่ข้างหลังและกอดฉันเอาไว้ยังไงล่ะ
You fly so high, leave all the things behind.
ฉันจะร้องไห้แล้วนายอยู่ที่ไหน
And our story, leave our love nowhere to find.
นายอยู่ที่ไหน
I think I'm tired. I think I'm blind. Don't know how to feel, don't know how to heal. You work so fast, can't catch your light. You fly so high, leave all the things behind. And our story, leave our love nowhere
จริงๆ
to find.
ฉันจะอยู่ข้างๆเธอ ตลอดไป จริงๆ เธอที่ทำตัวเป็นเด็กไปได้ จะตีมือฉันจริงๆเหรอฮะ
ใครบอกว่าจะตีมือตีก้นต่างหากล่ะ
ตีก้น
หันหลังมา
เธออายบ้างไหมเนี่ย
หันมา
ตีก้นอะไรเลย
ปล่อยมือ
ไม่ปล่อย
ปล่อยมือ
ไม่
เหยียนซ้วยมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะจะเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาเราแยกย้ายซะ น่าจะ
เธอแสบมากเลยนะ มาเลย
หันหลัง แสดงเก่งนะ ฉันยังไม่ได้ตีเลยหันหลัง
เบาๆนะ
ได้เบามากแน่ อันนี้ยอมรับผิดได้ยังฮะ
เธอยังจำถนนเส้นนี้ได้ไหม ตอนเด็กๆเวลาที่เราไปเรียนจะผ่านเส้นนี้ตลอด
จำไม่ได้แล้ว
นี่ เธอจะเย็นชากับฉันไปถึงเมื่อไหร่
นายหายไปกี่วันฉันก็จะเย็นชาเท่านั้น
ได้ ไม่เป็นไร ฉันรอเธอมาตั้ง10 กว่าปีแล้วจะรออีกกี่วันก็ไม่สนใจหรอก ฉันจะบอกเธอให้นะ ฉันรั้งเธอไว้แล้วเธอเป็นของฉันเท่านั้น
พี่หยวนหยวน พี่จะแกล้งฉันไปอีกนานแค่ไหนอะ
เธอร้องอีกนานแค่ไหนฉันก็จะแกล้งนานเท่านั้น อะ
ขอบคุณนะพี่หยวนหยวน
ไปกันเถอะ
พี่หยวนหยวนพี่จะแกล้งฉันไปอีกนานแค่ไหน
พี่หยวนหยวนจะไม่แกล้งเธออีกแล้ว นับแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะปกป้องเธอเป็นอย่างดี
จะปกป้องยังไงล่ะ
กอดเธอไว้แน่นๆไม่ปล่อยมืออีก โอ๊ย
นายอย่าร้องสิ
อย่านะ
โอ๊ยจะเสร็จแล้ว
เบาๆหน่อยสิ
ฉันเบามากแล้วทนหน่อยสิ
หลุดหมดแล้วเธออ่อนโยนหน่อยไม่ได้เหรอ
แตนแตน
อ้อ
เป็นยังไงบ้างยอมรับความพ่ายแพ้ซะวันนี้นายดูแลว่างไฉนะมันเป็นบทลงโทษของนาย
ว่างไฉ พ่อถูกปีศาจจับตัวไปแล้ว
ว่าอะไรนะพูดใหม่สิ
ฉันผิดไปแล้วองค์หญิง
ค่อยใช้ได้หน่อย ไปทำกับข้าวสิฉันจะอาบน้ำ
ฉันก็จะอาบด้วยตามกฎวันจันทร์พุธศุกร์ฉันได้ใช้ห้องน้ำ
มีกฎนี้ด้วยเหรอ
แน่นอน
ทำไมฉันจำไม่ได้ล่ะ ไปทำกับข้าวฉันหิวแล้วฉันจำได้แค่จันทร์พุธศุกร์นายทำกับข้าว
เอ้า ตำแหน่งในครอบครัวไม่แมทกับตำแหน่งงานเลยฉันจะฟ้องร้อง
ยกฟ้องจ้า ฉันเพิ่งซื้อโฟมล้างหน้ามาได้เดือนเดียวเองใช้สักเกลี้ยงเลยนะหัดประหยัดสักหน่อยได้ไหม
ฉันจ่ายไหวแล้วกัน
เก่งเหลือเกิน นี่มือถือฉัน
ฉันรู้ว่านี่มือถือเธอฉันเช็ดโต๊ะอยู่เลยหยิบมาน่ะ นี่คุณเจียง ตามกฎของห้อง702ข้อที่24วันนี้ตาเธอล้างจานช่วยตั้งใจทำงานและล้างจานให้ดีด้วย
<laughs> ทราบแล้วค่ะคุณหยวน รับสายให้หน่อยสิ เดี๋ยว
คุณเจียงใช่ไหมครับว่างภูเปิดใหม่เพียง 980,000 หยวนครับสนใจไหมครับ
ไม่ละค่ะขอบคุณ
ถ้าดูจากความตื่นเต้นของเธอแล้วนะฉันนึกว่าประธานต่งโทรมาซะอีก
<laughs> ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง
ของฉัน ฮัลโหล อ๋อ ได้ครับ ไม่ได้สิตอนเช้าผมไม่ว่างพรุ่งนี้บ่าย 3นะครับ พรุ่งนี้บ่าย 3แค่นี้นะครับบ๊ายบาย
ใครนัดนายเหรอ
ประธานเหอของหลงซิ่งเขานัดประชุมออนไลน์พรุ่งนี้บ่าย 3ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไร
ใครเน่ะคุณเจียง
ก็นายหน้าอสังหาไงโทรมาขายบ้านอยู่ได้ฉันซื้อไหวที่ไหนกันฉันไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ว่างไฉ เลี้ยงสุนัขพันวันใช้สุนัขครู่เดียว วันนี้ ต้องดูฝีมือแกแล้ว
ฮัลโหลรุ่นพี่มีอะไรคืบหน้าไหม
ถือว่าเธอโชคดีนะ กรรมการสมาคมคนหนึ่งเคยเป็นรูมเมทกับรุ่นพี่ต่งพอดี เห็นว่าพรุ่งนี้ 10 โมงเขาจะไปมูลนิธิดีทีเพื่อผลักดันแผนงานสวัสดิภาพประชาชน
พรุ่งนี้10 โมงเช้าที่ดีทีใช่ไหมอ๋อ เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณนะคะรุ่นพี่ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงดี
เกรงใจอะไรขนาดนั้น ตอนอยู่สโมสรมหาลัยเธอก็ช่วยฉันเขียนรายงานนี่ เรื่องเล็กน้อยอย่ากังวลเลยเออนี่จริงสิ กิจกรรมนี้ต้องใช้บัตรเข้าร่วมด้วยนะ เธอรีบไปซื้อในเน็ตด้วยล่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะรุ่นพี่ บ๊ายบาย แกมาได้ยังไงจ้าว่างไฉ หยวนซุย มีทั้งพยานและหลักฐานจะแก้ตัวอะไรอีกไหม
ฉันไม่แก้ตัว
นายคิดว่านายเป็นสายลับในหนังหรือไงใช้มุกแบบนี้เนี่ยนะ
การทหารไม่นายอุบายเรียนรู้ไว้หน่อยนะ เด็กดีไม่โกรธนะ โอ้ย สาวน้อย นี่ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ฉันเตือนให้เธอใช้ทรัพยากรสมัยเรียนแล้วกัน ทำได้แจ่มมาก
ฉันจะซื้อตั๋วให้หมดเลยดูซินายจะทำยังไง
ขอโทษด้วยนะคุณเจียงตั๋ววันพรุ่งนี้เน่ะ ฉันซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> สะใจเว้ย ว่างไฉ